นอนกัดฟันสามารถจัดฟันได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้หมอกิ๊ฟไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีหมอปิงมาด้วยค่ะ
สวัสดีครับหมอปิงเองครับ
หมอปิงมาแบบนี้ก็รู้เลยว่าจะต้องมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะคะ มีคนถามหมอมาเยอะเลยว่า ถ้าเราอยากจะจัดฟันน่ะ แต่ว่าเราเป็นคนนอนกัดฟันน่ะ นอนกัดฟันสามารถจัดฟันได้ไหม ได้ไหมคะหมอปิง
จัดได้จัดได้จัดได้
อืม
คนไข้หมอก็นอนกัดฟันเยอะแยะเลย
อืม
อ่าใช่แต่ว่าหลายๆคนอาจจะแบบกังวลหรือว่าได้ข้อมูลมาว่านอนกัดฟันเนี่ยจัดฟันไม่ได้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เราคิดว่ามันจัดฟันไม่ได้
อืม แล้วการที่เราเป็นคนนอนกัดฟันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันทำให้จัดฟันมันยากขึ้นหรือเสร็จช้าขึ้นไหมคะ
ก็ต้องบอกเลยว่าคนที่นอนกัดฟันเนี่ยมักจะมีปัญหาอ่าอย่างสองอย่างหลักๆเลยก็คือว่าเวลาที่เรากัดฟันเนี่ยเรากัดแรงเลยใช่ไหมกัดออกแรงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดออกแรงมากๆเนี่ยเราก็จะมีปวดกรามมีเจ็บข้อต่อขากรรไกรหรือว่าอาจจะมีเรื่องของเสียงที่ข้อต่อขากรรไกรหรือเสียงคลิกที่ข้อต่อขากรรไกรซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยเวลาที่มีการจัดฟันเนี่ยเราอาจจะมีการเจ็บฟันร่วมด้วยหรือมีการขยับปากหรืออะไรมีการเปลี่ยนแปลงของระบบบดเคี้ยวเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเกิดความไม่สบายเกิดขึ้น
อืม อืม
ระหว่างที่จัดฟันเมื่อมันมีความไม่สบายของขากรรไกรอยู่แล้วเป็นทุนเดิมมาแล้วเรามามีความไม่สบายที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างจัดฟันอีกเนี่ยก็อาจจะทำให้อาการเนี่ยแย่ลงได้ในบางกรณีเงี้ยอย่างกรณีอย่างเงี้ยก็เราก็มีวิธีในการที่จะต้องรักษาอะไรอาการเกี่ยวกับข้อต่อขากรรไกรเกี่ยวกับอาการปวดกล้ามเนื้อขากรรไกรให้เรียบร้อยไปก่อนก่อนที่จะทำการจัดฟันก็เมื่ออาการสงบลงก็มาจัดฟันได้
อืม อืม
หรือคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องฟันสึกอ่ะพอฟันสึกมากๆจากการนอนกัดฟันเพราะว่าเวลาฟันมันเสียดสีกันอย่างเงี้ยฟันก็ยิ่งเตี้ยเตี้ยเตี้ยลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเวลาที่หมอเขาจะติด bracket หรือติดอุปกรณ์ไปบนผิวฟันมันก็พื้นที่ที่ที่ต้องติดมันก็น้อยลงเพราะนั้นพอพื้นที่ติดน้อยลงเวลาติดปุ๊บมันก็จะหลุดได้ง่ายถ้ายิ่งเวลานอนกัดฟันปุ๊บฟันไปกระทบกัน bracket ก็หลุดอีกแล้วก็คนไข้ก็ชอบมาแบบว่ามาทะเลาะกับหมอจัดฟันในคลินิกว่าหมอเนี่ย
หลุด อืม
bracket หลุดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยหมอก็บอกว่าคุณไปกินอะไรมาไปกินของแข็งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเจอบ่อย อา ไม่ใช่
หนูไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยมันตื่นขึ้นมาแล้วก็หลุดเลยมันเป็นไปไม่ได้มันหลุดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มาทะเลาะกับหมออีกแต่จริงๆแล้วไม่มีใครผิด
อืม อา ไม่มีใครผิดค่ะ
ผิดก็คือที่นอนกัดฟันนะ
นอนกัดฟันใช่ แล้วการที่เราจัดฟันน่ะค่ะ มันทำให้เรานอนกัดฟันมากขึ้นไหมคะ?
อ่าอันนี้ก็เป็นประเด็นเพราะว่าเป็นที่ถกเถียงอ่าเป็นที่ถกเถียงมายาวนานเลยว่า
อืม
จัดแล้วเนี่ยนอนกัดฟันเยอะ อ่ะแต่ว่าเราเราไปดูอีกมุมหนึ่งไหมมีคนไข้บางคนก็บอกว่าโหเนี่ยหายนอนกัดฟันเลยเพราะจัดฟันอ้าว
เออ เอาสิเออ
ยังไงล่ะเอางงเลยทีเนี้ยแต่แต่ก็มีคนไข้บอกว่าอ้าวก็จัดฟันแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ถูกต้อง
<laughs> มันก็จะมีคนหลายๆแบบอยู่อยู่แล้วซึ่งจริงๆจากงานวิจัยเนี่ยเขาก็พบว่าถ้าเกิดเอ่อคนที่เขานอนกัดฟันเนี่ยเราพบได้เยอะมากเลยนะ
อืม
หนึ่งร้อยคนเราจะพบคนที่นอนกัดฟันได้สัก สามสิบถึงสี่สิบ คน
โอ้โห เพื่อนเยอะนะจ๊ะ ตกลงไม่ต้องกังวลแล้วเพื่อนเยอะ
เออ ได้เยอะเลยแต่ว่าแต่ละคนก็อาจจะมีความรุนแรงมากน้อยแตกต่างกันไปหรือแม้กระทั่งบางคนคือไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวจริง
ไม่รู้ตัวเลยว่านอนกัดฟันคือชีวิตนี้แต่ว่าคนข้างๆเนี่ยบอกว่าเสียงดังมากเธอนอนกัดฟันอะไรเงี้ย
จริง บางทีนำไปสู่ปัญหาหย่าร้าง
<laughs> อยากใช่เตียงหักเตียงหักเพราะนอนกัดฟัน
<laughs> จริง
อ่าทีเนี้ยพอนอนกัดฟันมันเจอเยอะขนาดเนี้ยก็ไม่แปลกที่คนไข้อย่างคนไข้จัดฟันของหมอเองเนี่ยก็มีคนที่นอนกัดฟันด้วย
อืม
แล้วก็บางทีก็ไม่เคยสังเกตเลยว่าตัวเองเนี่ย นอนกัดฟันมาก่อน พออยู่มาวันนึงเริ่มมีการจัดฟันไปมีการติดเหล็กไปทีนี้เวลาเราติดเหล็กเราจะรู้สึกยังไงเรารู้สึกเจ็บฟันไหม
อืม เจ็บฟันใช่ไม่สบาย
เริ่มมีความรู้สึกไม่สบายฟันแหละ
ใช่
ทีนี้ไอ้พอเราไม่สบายฟันเนี่ยพอเรามานอนกัดฟันปุ๊บหูมันเด่นชัดเลย
ถูกต้อง
เนี่ยมันตื่นมาแล้วมันเจ็บฟัน
อ่า
ทุกอย่างมันแบบว่าลงล็อกแบบ
ประเดประดังกันเข้ามา
พล็อตเรื่องนี่คือมันไปด้วยในทิศทางเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกมากขึ้นเวลาที่เราเราจัดฟัน อ่ะแต่นี้ทางทฤษฎีล่ะ
ทางทฤษฎี
ทางวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่าเวลาที่เราจัดฟันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฟันจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไปมีการขยับมีการหาตำแหน่งใหม่เมื่อมีการหาตำแหน่งใหม่ปุ๊บสมองของเราเนี่ยจะรู้สึกแล้วว่ามันมีอะไรแปลกปลอม
ถูกต้อง
มันมีมันต้องมีมีอะไรแปลกปลอมอยู่ในช่องปากแล้วฟันมันก็จะสบแบบมันไม่สม่ำเสมอกัน
เออ อืม
เมื่อมันสบไม่สม่ำเสมอกันร่างกายเราเมื่อมันมีอะไรแปลกปลอมเราต้องทำการ กัดไถถูเพื่อที่จะเป็นเหมือนปฏิกิริยาทางสมองที่มีการไวต่อสิ่งเร้า
ถูกต้อง
อ่ามาจัดการสิ่งเจ้าสิ่งนั้นไป
อืม
แต่เมื่อเวลาผ่านไปสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย อาการเหล่านี้มันจะหายไปสงบลงเมื่อฟันมันมีการเข้าที่เข้าทางมากขึ้นหรือสมองมันเกิดความชินชากับตำแหน่งใหม่ที่เกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ว่าเราจัดฟันแล้วอาจจะมีการกัดฟัน
ชินชา <laughs> มากขึ้น
มากขึ้นแต่ว่ามันเป็นแค่ช่วงสั้นๆหรือชั่วคราวเท่านั้นเอง
อืม ใช่ ส่วนใหญ่ก็ผ่าน การจัดฟันไปสัก สองสาม เดือน ก็น่าจะกลับสู่ภาวะปกติปกติคืออะไร
ใช่ ก็ ปกติได้ ปกติ <laughs> ปกติก็คือเหมือนเดิมอ่ะเป็นมายังไงก็คือเป็นอย่างนั้น
เหมือนเดิม ก็เป็นอย่างนั้นใครกัดก็กัดไป ใครไม่กัดก็ไม่กัดนะคะทีนี้หมอสรุปให้นิดนึงละกันว่า
ใช่ ใช่
ถ้าเรามีอาการแบบรู้ตัวมาก่อนเลย ก่อนจะจัดฟันเลยว่าเราเป็นคนนอนกัดฟันอยู่แล้วเนี่ยอย่างนี้เราควรจะรักษา
อืม
ก่อนสักนิดนึงให้อาการสงบลงสักนิดนึงถึงค่อยมาเริ่มการจัดฟัน
ใช่
แต่ถ้าใครแบบไม่เคยนอนกัดฟันมาจัดฟันนี่แหละแล้วเพิ่งค้นพบว่าตัวเองนอนกัดฟันแล้วกัดยาวเลยจ้ะกัดต่อไปยาวๆเลยจ้ะหลังจากจัดฟันเสร็จก็ยังจะกัดอยู่แบบนั้นก็ค่อยไปรักษาหลังจากที่จัดฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อือฮึ อืม มันได้ เพราะจริงๆแล้วนอนกัดฟันเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นได้จากหลายหลายปัจจัย
ถูกต้อง
อ่ามีทั้งครอบครัวก็เป็นมาก่อนคือถ้าเกิดมีคนในครอบครัวเป็นถ่ายถ่ายทอดทางพันธุกรรมก็ได้
อืม ใช่
หรือไม่ทราบสาเหตุเลยแต่ว่าสาเหตุที่มักจะเกี่ยวข้องก็คือความเครียด
ความเครียด
ไม่เคยกัดมาก่อนเลยแต่ว่าโอ้ช่วงนี้เครียดเลย
อ่า
เครียดมากมีเรื่องราวอะไรให้ต้องคิดอย่างเงี้ยกลางคืนก็จะมีการกัดเพราะสมองมัน่แบบได้รับข้อมูลมาเยอะมันก็จะมีต้องมีการแบบว่าแบบ
ใช อืม
หาทางระบายอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
เออ <laughs> ทำอะไรไม่ได้มากัดฟันตัวเองตอนนอนเออ
แล้วเกิดกัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยโดยทั่วไปแล้วการนอนกัดฟันมันเหมือนกับการละเมอ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติที่ร่างกายจะมีการแสดงออกอะไรรูปแบบรูปแบบหนึ่งอาจจะมีการกระตุกแขนกระตุกขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้ก็คือการที่มันมีการกระตุกของขากรรไกรนั่นเอง
อืมเพราะฉะนั้นเครียดแล้วเป็นได้ทุกโรคเลยนะคะก็คือพยายามอย่าเครียดกันนะคะอาจจะทำยากนิดนึงแต่ว่าเราก็ต้องพยายามเพราะว่านอกจากนอนกัดฟันแล้วเนี่ยถ้าเราเครียดเราก็นำไปสู่โรคอื่นๆได้อีกนะคะ
อืม อืม ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะคนที่จะมีปัญหาเรื่องการนอนกัดฟันแล้วกำลังคิดว่าจะจัดฟันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็เป็นคนละประเด็นกันที่เราต้องให้ให้ความใส่ใจเนี่ยแหละแต่ว่ามันเป็นคนละประเด็นกันเนาะไม่ต้องไปกังวล
อืม เพราะฉะนั้นใครกัดฟันอยู่ก็สามารถที่จะจัดฟันได้ค่ะ
ได้
วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะใครที่ชอบคลิปแบบนี้อยากให้หมอทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะก็ฝากให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมอด้วยนะคะจะได้มาพบกันอีกในคลิปต่อไปบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย